สวัสดีครับ มาพบกับ FORD Ranger นะฮะ สองจุดสอง XLT เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเก้า คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มเลยนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพันเก้าร้อย ครับ เจ็ด ปี หรือ หกพันสี่ร้อย ครับ หก ปี รถสวยบอดี้บางเดิมนะครับ ไม่มีชนหนักครับ สภาพก็เดิมๆนะ เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ สองพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ เกียร์ธรรมดาครับ พวงมาลัยมัลติ ภายในเป็นเบาะหนังวิทยุเดิมโรงงาน Open Cab นะครับ แคปเปิดได้ขึ้นลงสะดวกสบายครับ รถก็สภาพพร้อมใช้งานเลยครับ เครื่องเกียร์ปกติเราเช็คทุกระบบให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้ว เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ มี warranty หลังการขายนะครับ รับประกันเครื่องรับประกันเกียร์หนึ่งปีครับ เราดูแล สนใจดูรถได้ที่เขตบางบัวทองนะครับ แยกไทรน้อย นนทบุรี สนใจโทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า เคสลูกค้าติดเครดิตติดแบ็คลิสต์เราไม่ได้รับนะครับ รับแต่ลูกค้าที่เครดิตดีและเอกสารแสดงรายได้ชัดเจนครับ